Go wireless with AirDirect. Dual antenna, greater range, exceptional mobility. 5 times faster image transfer. Send both RAW and JPEG files. Integrated with your workflow. Use your own software. AirDirect Wireless Tethering System. Tether tools. Connect. Collaborate. Create.
เราให้ดูสเปคของเจ้าคอมเครื่องนี้กันก่อนแล้วกันเนาะเพื่อจะให้เคลียร์ อันนี้เลยครับก็เป็น OS Catalina 10.15.6
เพิ่งอัปเดตเมื่อวาน
ครับ ก็เป็นรุ่นล่าสุดปัจจุบันของ Catalina เนาะ
อืม
โอเคครับแล้วก็หลักการทำงานของ AirDirect เนี่ยเขาก็จะทำงานโดยที่ตัว AirDirect มันจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เป็น Hotspot ขึ้นมาและทีนี้เราก็เอาเจ้าตัว AirDirect เนี่ยไปจับคู่สัญญาณกันนะครับ
อืมจับยังไงครับ
ก็ โอเคอันนี้เปิดไว้ให้ดูเล่นๆก็อันดับแรกเราก็ต้องไปเชื่อมสัญญาณแต่ว่าอันนี้ผมเชื่อมไว้ให้แล้ว
อ่า แล้วมองเห็นไหมอ่ะในนี้เห็นใช่ปะ
คิดว่าน่าจะโอ้เราบัง
ไม่บังใช่ปะเออรูปมันบังอ่ะโอเค
เราบังเราบังเราบัง เราบังฟึบกลับมา
เรา มาอยู่ที่อื่น
เรามาอยู่มุมนี้ก็ได้ ก็ เดี๋ยวผมจะ พยายามซูมให้ ปึ๊บ นี่เลย
อันนี้เดี๋ยวเราจะสอนแบบเราจะแนะนำตั้งแต่แรกเลยนะคะหลังจากที่ซื้อมาแล้ว unbox กล่องแล้ว เราก็ลงโปรแกรม ลงเสร็จแล้วแล้วยังไงต่ออะไรอย่างนี้นะคะ
เอาให้ผมเปิดปิดมันใหม่เลยไหมต่อ Wi-Fi ใหม่เลยไหม
เอ้ยไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องหู
ก็คือเอาง่ายๆครับเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็แค่กดเปิดมันปุ่มเปิดที่อยู่ด้านข้างเนี่ยครับก็เหมือนปกติ กดเปิดปุ๊บแล้วทีนี้เราก็มาตัดมาที่หน้าจอด้านหน้าจอใหญ่นะแล้วเราก็ต่อ Wi-Fi เนี่ยครับเขาจะชื่อว่าเจ้า AirDirect แล้วก็เป็น underscore ตามด้วย serial number ของเขาแล้วก็อันเนี้ยตามด้วย
อืม
underscore 5คือตอนนี้ผมเลือกความถี่ของตัว AirDirect อยู่ที่5 GHz
อ๋อ
ถ้าเราใช้เป็น 2.4 มันก็จะขึ้นว่า 2.4
แล้ว2.4กับ5ต่างกันยังไงคะพี่ยาม
ก็ ถ้า 2.4 อะครับจริงๆมันเป็นความถี่ของบ้านเราที่ใช้กันมานานแสนนาน
อืม
พวก คลื่นสัญญาณต่างๆสัญญาณรีโมทสัญญาณ พวก
เรดิโอ
เรดิโอต่างๆ
อืมครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้กันมานานแสนนานแล้วแต่ว่า พอปัจจุบันมันมี 5 ขึ้นมา มันก็ที่เราใช้เนี่ยเพราะว่าช่องสัญญาณมันไม่ค่อยมีคนใช้
อ๋อโอเคจะได้ไม่ไปโดนกับใครใช่ไหมอ่ะ
ใช่มันจะได้ไม่ไปวุ่นวายไม่ไปข้องเกี่ยวกับใครมาก เพราะว่าเราก็จะเข้าใจปัจจัยของพวกนี้สัญญาณพวกนี้มันค่อนข้างจะอ่อนไหว
โอเค ครับ
เวลามันเจออะไรที่มันตีกันเยอะๆครับ อย่างเช่นเหมือนแบบสัญญาณในกรณีสัญญาณของ BTS ในช่วงหนึ่งอะที่สัญญาณมันตีกันอย่างเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างให้
อืม อ่ะโอเค
อ่ะ เราก็แค่ต่อตัวไอ้เจ้า AirDirect สัญญาณไอ้ตัว Wi-Fi อะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เปิดแอป ADU
คือปกติจะต่อได้หนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมคะพี่อาร์ม
ใช่ครับต่อได้1ต่อ1
ใช่ไหม ก็คือคอมหนึ่งเครื่องถูกไหมพี่เข้าใจถูกปะคอมหนึ่งเครื่องต่อ AirDirect ได้หนึ่งตัว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมเอามาเทียบข้างๆให้ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเขียนว่า AirDirect Utility นี่เลย แล้วก็จะมีคาดว่า Beta
อืม
ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ยังเป็นตัวทดลองอยู่ แต่ว่าตัวทดลองก็สามารถใช้งานได้แล้วใช่เพราะว่าที่ยังเป็นตัว
ก็ใช้งานได้แล้วเนาะ
beta อยู่ผมคิดว่ามันด้วยความเขาคงรอ feedback หลายๆ คนกลับมาว่ามีปัญหาไหม ถึงจะเปิดเป็นตัว
อืม
Official ขึ้นมา
แต่ว่า beta ก็ใช้กันได้แล้วนะคะ
ก็ใช้ได้
ดาวน์โหลดได้แล้วในหน้าเว็บไซต์
เพราะเมื่อ โหลดได้เลยครับ โหลดได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่ได้เคย register ของ Tether ไว้อะไรต่างๆเขาไว้อะเขาก็จะส่งอีเมลไปให้ว่าเขามีตัวใหม่แล้วพร้อมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่แล้ว
ครับ อืมโอเค
อ่ะ ถ้าดูจากหน้าตอนนี้นะครับ ผมขอปิดเจ้า OS Catalina ไปเลยอ่ะแต่ทุกคนคงเห็นชัดอยู่แล้วว่าเราใช้กันจริงๆ
รู้แล้วเนาะว่าเราใช้อ่ะโอเค
เราไม่ได้หลอกนะ อ่ะครับก็ เราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา ซึ่งหน้าต่างเนี้ยมันก็ด้วยเวอร์ชันปัจจุบันมันก็จะมีเห็นคำว่า bridge to ไหมครับคำว่า bridge to ในที่นี้ก็คือเชื่อมสัญญาณไปยัง Wi-Fi
ชื่ออะไรอ๋อโอเค
ที่ใดที่หนึ่ง ใช่เพราะว่า มันตอนช่วงแรกเนี่ยมันสามารถมันยังเป็นการเชื่อมแบบทางเดียวอยู่ก็คือ เวลาเราเชื่อม AirDirect แล้วเนี่ยเราจะต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็มี Bridge to ที่จะไป ต่อกับ Wi-Fi เพื่อเราใช้อินเทอร์เน็ตไปด้วยได้
อ๋อหมายความว่าสมมุติว่าพี่อาเหมือนอามถ่ายรูปถ่ายงานอยู่ แล้วอามก็สามารถใช้ แชร์รูปในออนไลน์ได้เลยเหรอครับ
ก็ใช่ครับใช่ใช่ก็นั่นอาจจะหมายในความนั้นก็ได้เพราะว่า
อันนั้นใช่ไหม
ก็คอมพิวเตอร์เราก็จะสามารถ
ใช้งานได้ปกติอ๋อ
ใช้งานได้ปกติ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้
คือด้วยความที่มันเป็นโน้ตบุ๊กอะครับโน้ตบุ๊กมันจะจับสัญญาณได้แค่คู่เดียวเสมอ
ครับ
ก็คือถ้าต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้แค่ทางเดียว
อ่า
ต่อ Wi-Fi ก็ได้ทางเดียวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นว่า
ครับอืม
Bridge to Wi-Fi ของไอ้เจ้า Solid T-5G เขาก็เป็น Wi-Fi ของออฟฟิศเรา
อืมโอเค
อ่ะโอเคครับ เสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเราก็เปิดแอปพลิเคชันเลยที่เราจะใช้ซึ่งก็จะเป็น Capture One
อืม
อ่ะพอมัน connect กันเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่า Capture One ตัวกล้องมันอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวปรับหน้าจอนี้นิดนึง อ่ะก็จะเห็นได้แล้วว่า Capture One มัน import กล้องเข้ามาแล้ว แล้วก็จริงๆก็คือกดถ่ายก็ไปแล้วครับพร้อมใช้งานแล้ว ปึ๊บมา
ภาพเข้าเลย
ใช่
แค่นี้เลย
ใช่ครับใช่แค่นี้เลย ไม่ได้ยาก <laughs> ไม่ได้วุ่นวายอะไร
อ๋อโอเคก็
ก็จะ
ทำไมมาแลดูง่ายจัง
อ้าว ก็ง่ายสิ
หมดแล้วค่ะจบแล้วค่ะเราจบไลฟ์แล้ววันนี้
หลอกหลอกหลอกยังไม่ได้จบหมายถึงว่าเดี๋ยววันนี้ก็พี่แนงก็จะมี
อ๋อ เนาะก็ คือจริงๆมันใช้ง่ายแค่นี้เลยนะคะงั้น
ใช่
เพราะว่า
พูดทวนง่ายๆก็คือเรียกว่า เปิด AirDirect ต่อ Wi-Fi เปิด ADU เปิดโปรแกรม จบ
4 step
ใช่เปิดกล้องด้วยอ่ะเปิดกล้องด้วย
เปิด อ่ะ
ไม่เปิดกล้องไม่ได้
เปิดกล้องตอนไหนครับ
เปิดกล้องให้เปิดหลังสุด
อ๋อเปิดอ่ะเปิด
เปิดการทำงาน
Air Direct
AirDirect
อ่ะเปิด Air Direct
เปิด Wi-Fi ต่อ Wi-Fi เข้า AirDirect
ครับ
แล้วก็เปิด ADU ครับ
ครับ
เปิด ADU เสร็จ เปิดโปรแกรม แล้วก็เปิดกล้อง
โปรแกรม โอเค